สวัสดี FC ปกป้องน้อยกระบะซิ่งด้วยนะครับ ก่อนจะไปดูผมทำข้าวจี่เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ
นะครับ
เป็นกำลังใจให้ปกป้องน้อยกระบะซิ่งแล้วก็ช่องอะไรเนี่ย วันนี้เราจะพามาสอนทำข้าวจี่นะครับ วัตถุดิบมี
เกลือ
เกลือ
เนย
เนย แล้วก็ไข่่สองลูก
ไข เต้าหู้ แล้วก็ข้าว
แล้วก็
ปั้นนะครับ ข้าวปั้น
ข้าวปั้น เป็นรูปแบบนี้นะครับ
วงกลมนะครับ เจียวไข่ก่อนไปพี่ อันนี้เจียว
เทกันเลย
เทกันเลย
ตีไข่ก่อนดิลูก
ตีแล้ว
โอเค
ทาเนยเหรอ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ ตอนนี้เราจะพาทุกคนว้าไปตรงนู้นนะครับ ไป นี่เป็นไงครับผมเจ๋งไหมครับ
เอาขั้นตอนต่อไปทำอะไร
ขั้นตอนต่อไปทาเนย ใช่ไหมครับ ใช่ตากล้อง
เอาข้าวจี่วางก่อนดิลูก
เกลือก่อนนะครับโรยเกลือไปเลยเดี๋ยวเค็ม
เอาสองด้านสิลูก
สองด้านเลยเหรอ
ได้
อันนี้เป็นขี้มือแล้ว <laughs> กินเองทำเอง
มา
มันจะพามาโรยเกลือนะครับโรยทั้งสองด้านนะครับ
ขอเยอะๆเลยไหมเนี่ย เจียวไข่ต่อนะ
นี่นะครับ แล้วก็เอาไป
ตั้งที่ไฟ
ตั้งที่ไฟครับแล้วทีนี้ก็ทาเนย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาใส่หลายๆอันก่อนสิลูก
ยัง
อ้าวเหรอน้ำเหนือขั้นตอนต่อไปก็ทาเนยนะครับ
แป๊บนึงนะอันตอนนี้น้องกำลัง
มันไม่มีความเป็นข้าวจี่เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ไข่
ใช่ครับ
ใส่เนยเยอะเกินป่ะลูก
พอแล้วใส่ไข่เลยอ่ะ
เดี๋ยวซีทาอีกด้านหนึ่งก่อนดิ
เอาสองด้าน
เดี๋ยวจับยากก่อนเดี๋ยวจะยืนเฝ้ารอเสียจานก่อนดิ
เราจานมา ตัวหน้า
เอากลับด้านทีนี้กลับด้าน
ลืมเอาจานมาดิ น้องอ่ะลืมบอกพี่ให้เอาจานมา
กลับด้านพอแล้วลูก
ก็ได้เนาะ
คีบ
เอาจานมาแล้ว
เออเอา กลับให้ทุกอันทีลูก
ย่างเสร็จแล้วก็จะทาไข่แล้วนะครับ
ร้อน
ก็ลุกขึ้นสิลูก ลุกขึ้นสิ
พี่มาเดี๋ยวน้องกลับเองดีกว่า น้องไม่เคยร้อนเลย
เอออย่างนั้นแหละ
ว้าย
อุ้ย
เก็บตก
เกือบไม่ได้กินละ
น้ำเหนือ
อ้าวโห
เครื่องช็อกโกแลต
เอาเร็วๆ ทาเนยอีกด้านหนึ่ง
เหมือนช็อกโกแลตเลย คุณน้องปลาช็อกโกแลตอะที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยไหม แล้ว
ไฟมันแรงเกินเปล่า
ไม่ค่อยอ่ะ อันนี้แข็งมากเลย
เอาเร็วๆ ทา
น้องแข็งสุดแล้ว
โอ้ยไฟมันร่วงแล้วเร็วๆลูก
เอาแม่มาทานไข่แล้วครับ
ดู
นี่เราพร้อมจะกินแล้ว
เดี๋ยวให้มันสุกก่อนสิลูก
จะย่างเลยเหรอ อุ้ย
ไข่ยอคอยดูว่ามันแห้งยังครับ
กลับด้านก็ได้ลูก
รอ
ร้อนร้อนร้อน กลับด้านเลยครับ
กลับบ้าน
โอ้โอ้โอ้เบาๆเดี๋ยวไม่ทันได้กินนะ
โอ้โห
เอออย่างนั้นแหละ
โอ๊ยร้อน เดี๋ยวจะยืน
ไม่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 อยู่ตรงโน้นนั่นแหละ ยืนแล้วก็อยู่ตรงโน้นแหละ เออ
โอ้โหนี่สุกเลยของน้องแหละ ขอให้มัน
โอ้ของน้ำเหนือ เคลือบช็อกโกแลตนิดนึงนะเนี่ยของน้ำเหนือ
ของหนูชอบเคลือบช็อกโกแลตมันอร่อยดี
เอาเหรอ
ช่องมันช่องมัน อันนี้คือเรา หอมมากเลยนะครับ ทุกคน
แล้วผมจะล้นใส่กองไฟ
หอมมากเลยนะครับทุกคน ลองไปทำกินเองได้นะครับ
น้ำลายหยดแล้วมั้งเนี่ยดูดิ เอาเร็วๆดูจะไหม้แล้วลูก
ของหนูหยดของจริงเลย
จะไม่แล้วก็เอาใส่จานสิครับ
ดูพริกอีกด้านหนึ่งสิดูเออเออเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
โอ้ ของน้องน้ำลายหยดของจริงละ
โอ้น้ำลายหยดของจริง
อันนี้ล่ะ
<laughs> พออันนี้เอาน้ำเหนือไปเอาของน้ำ
มาครับเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูนะครับปกป้องน้อยกระบะซิ่ง
เอาโชว์จานก่อน โอ้
น้องกระดุมกระเด็นจะกินเลยนะครับ
อ่ะ อ้าวชิม ร้อนนะลูก
ปีก่อนปีก่อน
เหมือนโดนัทเลยครับ
เป่าด้วยลูก
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอตัวลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับ บ๊ายบายกินดีกว่า หมาบ้านมีแพะ แมว ถ้าเกิดไม่มาก็แมวอะ